กับผมอดิศรเพียงเกษครับวันนี้ผมกับดรจำนงค์ไชยมงคลจะมาสนทนาเรื่อง M-FLOW ใช่ไหมครับ M-FLOW คืออะไร
ครับครับเอ็ม โฟร์ครับ เอ็ม โฟร์ จริงๆถ้าถ้าเราไปเส้นทางไอ้มอเตอร์เวย์นะ
อ่า ครับ
จะมีช่องทางหนึ่งจ่ายสตังค์สอง M Pass
อ่า
Easy Pass แล้วก็มี M-FLOW
M-FLOW นี่คือรวดเร็วไหม
คือผ่านเลย
ผ่านเลย
ไม่มีด่านจะใช้กล้องวงจรปิดจับ
อ่า แล้วจ่ายเงินกันยังไง
คือปัญหาคือวันนี้อย่างนี้ผมมองว่า เอ็ม โฟร์ เนี่ยเป็นปัญหาที่เอาเปรียบประชาชนมากที่สุด
อ่ะ
เอ็ม โฟร์ เวลาท่านอดิศรผ่านป๊อปนี่นะ
ครับ
บางคือบางคนเนี่ยถ้าลงทะเบียนก็เคมันก็จะตัดจากบัญชีแต่ถ้าไม่ลงทะเบียนป๊อป เอ็ม โฟร์ นึกจะจ่ายตังเข้าโปรแกรมจะจ่ายตังผ่านทันทีจ่ายทันทีไม่ได้ต้องรอวันรุ่งขึ้นแต่พอวันรุ่งขึ้นป๊อปถ้าท่านอดิศรลืม
ครับ อ่า
ปรับสิบเท่า
ปรับสิบเท่า
ใช่โหดมากโคตรมหาโหด
โอ้โห M-FLOW มัน หาอยู่หากินกันอย่างนี้หรือเปล่าอ่า
คือสามสิบบาทเนี่ยพอรุ่งขึ้นลืมจ่ายสามร้อยเขาให้เวลาเจ็ดวัน
อ่า สามสิบบาทถ้าสิบสิบเท่าก็สามร้อย
นะสิบสามร้อยคือสำคัญคืออย่างนี้ผมมองว่า
อ่า
เอ็ม โฟร์ เนี่ยนะการทางพิเศษหรือว่ารัฐก็แล้วแต่ละกันเนี่ยหากินกับคนลืม คือหมายความว่า นอกจากจะหากินค่าผ่านทางสามสิบบาทผมก็มันแพงแล้วนะ
ครับ
และไปหากินท่านที่สอนลืมจ่าย
มา
รอเจ็ดวันคนเรามันลืมกันได้
ครับ
นะแล้วก็สุดท้ายมีหมายออกมาเลยครับ
มา
มีหนังสือ สามสิบบาทก็เป็นสามร้อย
ครับ วันนี้กระทู้สดของผมอดิศรเพียงเกษครับว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเรื่อง เอ็ม โฟร์ ใครจะรับผิดชอบปรับประชาชนถึงสิบเท่า ถ้าสภาเปิดผมจะเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมาพูดจาเพื่อให้สร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นแก่พี่น้องประชาชนตามเจตนารมณ์ของ เอ็ม โฟร์ ที่ต้องการให้มันไหลไปได้ง่ายๆไม่ใช่ว่า
ยกนิ้วไว้ยกนิ้วไว้ลงหน้ายกนิ้วไว้ลงหน้า
<laughs> ขอบคุณนะครับ เอ็ม โฟร์ ต้องรวดเร็วอย่าหากินบนหลังคนที่คนลืม
ครับถูกต้องแล้วยกนิ้วให้อยู่แล้วขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ